ประการที่หนึ่งคุณต้องเข้าใจนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาต้องการให้ผู้พิพากษาเข้าใจสถานะของบ้านเมือง เพราะฉะนั้น องค์ประกอบของศาลนั้น ส่วนหนึ่ง เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย อีกส่วนหนึ่งเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องรัฐศาสตร์ สองฝ่ายนี้รวมกัน แต่ในเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไม่ยึดมั่นในคุณธรรม และขอโทษนะครับบางครั้งก็มีการรับสินบาทค่าสินบนกัน ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยเป็นที่พึ่งไม่ได้ของประชาชนพลเมือง ผมเองเกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับ เมื่อผม ไปต่อต้านท่อแก๊ส ที่เมืองกาญ ผมว่าเป็นสิทธิของผมตามรัฐธรรมนูญ เพราะการปกป้องป่าปกป้องปกปกป้อง แผ่นแผ่นดินแผ่นน้ำเป็นสิทธิของราษฎร ผมก็ท้าทายศาลอาญา ตัดสินผมไม่ได้ศาลอาญาเขาก็โยนเรื่องของผมไปใช้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นดองอยู่ตั้งสามปีครับ แล้วก็บอกว่ารัฐธรรมนูญไม่คุ้มครองผมไม่ให้เหตุผลอะไรเลย แต่แล้วผมก็ชนะคดีนี้ที่ศาลอาญา ไม่ต้องเอ่ยถึงคดีของ ทักษิณชินวัตรนะครับ คดีนั้นเป็นที่รู้กันเลยครับ ว่าศาลคนไหนได้ได้กี่สิบล้าน เพราะผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ตัดสินให้ทักษิณชนะ และเพื่อนผมคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรม เพราะฉะนั้นการตีตัวตามกฎหมายเนี่ยมันมันเอาแน่ไม่ได้ เมื่อชนะแล้วเนี่ยแต่ทักษิณชนะแล้วเนี่ยเขาหมดวาระเขาจะอยู่ วาระที่สองเนี่ยเขาเป็นได้อีก ทักษิณให้คนไปหาเขาเลยนะครับมาขอให้ ท่านรับเป็นครั้งที่สองด้วย เขาเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ชอบมาจากพากล เพื่อนผมคนนี้ก็เลยลาออกมา ให้ชื่อกันเลยครับสุจินดา ยงสุนทร ไม่ใช่สุจินดาคราประยูรนะครับไอ้นั่นตัวร้ายไอ้นั่นเป็นตัวที่ทำลายรัฐธรรมนูญสุจินดายงสุนทรเนี่ยอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศทุกคนนับถือหมดเลยว่าเขาแม่นทางกฎหมายมาก ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้คุณไปพิจารณาดูเองแล้วกันว่า ควรจะฟังศาลรัฐธรรมนูญขนาดไหน ชาย สติปัญญาพิจารณาที่เขาพิพากษามานั้น เหมาะสมหรือไม่ ขอบคุณครับ